ในโลกของฟุตบอลลาว มีดาวรุ่งพุ่งแรงคนหนึ่งที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เขาไม่เพียงเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในประเทศบ้านเกิด แต่ยังกลายเป็นนักฟุตบอลลาวคนแรกที่ได้โอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศ vietnam นี่คือเรื่องราวของ Damoth ทองคำสวัสดิ์ ผู้กล้าแห่งวงการลูกหนังลาว Damoth ทองคำสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2004 ที่แขวงจำปาสัก ประเทศลาว เขาเติบโตมาในครอบครัวธรรมดาที่มีความรักในกีฬาฟุตบอล ตั้งแต่วัยเด็ก Damoth มีนิสัยขยันฝึกซ้อม และชอบดูการแข่งขันระดับอาชีพ เขาหลงใหลในการเล่นเป็นกองกลาง และมักจะขอบอลอยู่เสมอในทุกสนามที่เขาได้ลงไปสัมผัส ความมุ่งมั่นและทักษะของเขาทำให้เขาได้รับโอกาสเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลอย่างจริงจังตั้งแต่เยาวชน โดยเฉพาะในช่วงอายุประมาณ 16 ปี เขาเริ่มฉายแววความสามารถที่เหนือกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด ปี 2022 Damoth เริ่มต้นอาชีพกับสโมสรจำปาสักยูไนเต็ดในศึกลาวลีกวัน ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของลาว ฤดูกาลแรกของเขากับทีมถือว่าโดดเด่นเกินวัย เขาลงสนามไป 18 นัด และสามารถยิงได้ถึง 4 ประตูจากตำแหน่งกองกลางตัว Box to Box แม้อายุยังไม่ถึง 20 ปี แต่สไตล์การเล่นของเขาเต็มไปด้วยความฉลาด อ่านเกมดี และมีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่แม่นยำ จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในประเทศ ในปี 2023 Damoth ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีม เอสรา FC หนึ่งในทีมเต็งแชมป์ของลาวลีก ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในอาชีพของเขา ภายใต้สีเสื้อเอสรา เขายกระดับฝีเท้าขึ้นอีกขั้น ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เขาช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลาวลีก และแชมป์บอลถ้วยได้สำเร็จ ซึ่งเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ของสโมสร พร้อมกับผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยม ยิงไป 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ ผลงานนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการฟุตบอลลาวว่า เขาคือหัวใจแดนกลางคนใหม่ของประเทศ นอกจากผลงานระดับสโมสร Damoth ทองคำสวัสดิ์ ยังเป็นตัวหลักของทีมชาติลาวรุ่นอายุไม่ถึง 19 ปี 23 ปี และติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียง 18 ปี จนถึงกลางปี 2025 เขาลงเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วประมาณ 14 นัด และยิงประตูได้ในนัดสำคัญกับทีมชาติเนปาล ในศึกคัดเลือก AFC Asian Cup 2027 เขายังมีส่วนร่วมในรายการ AFF Mitsubishi Electric Cup 2024 โดยทำ 2 แอสซิสต์ให้ทีมลาวในการเจอกับอินโดนีเซียและเมียนมา แม้ลาวจะไม่ได้เข้ารอบลึก แต่เขากลายเป็นผู้เล่นที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุด แล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เดือนมีนาคมปี 2025 Damoth ได้เซ็นสัญญากับสโมสรดองอาทังฮอ ทีมดังจาก vietnam และกลายเป็นนักฟุตบอลลาวคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้ลงเล่นใน V.League วัน ลีกสูงสุดของ vietnam เขาใส่เสื้อหมายเลข 22 และลงประเดิมสนามในนัดที่ 18 ของฤดูกาล เกมที่พบกับซงลามเหงอาน โดยลงมาในช่วงพักครึ่ง และมีส่วนสำคัญในประตูตีเสมอ 1-1 ซึ่งเป็นผลงานเปิดตัวที่ยอดเยี่ยม เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในทั้ง lao และ vietnam สื่อหลายสำนักยกย่องว่า Damoth ไม่เพียงเป็นนักเตะมากพรสวรรค์ แต่ยังเป็นตัวแทนแห่งความกล้าหาญในการออกไปสู้ในลีกต่างประเทศ เรื่องราวของ Damoth ทองคำสวัสดิ์ไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนตัว แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนลาวหลายพันคน ที่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอล จากสนามเล็กๆ ในจำปาสัก สู่เวทีใหญ่ของ V.League จากเด็กชายคนหนึ่งที่วิ่งไล่บอลในวัย 10 ขวบ สู่ผู้เล่นมืออาชีพที่กลายเป็นนักฟุตบอลลาวคนแรกในลีกสูงสุด vietnam เขาแสดงให้เห็นว่าถ้ามีฝัน มีวินัย และไม่หยุดพัฒนา วันหนึ่ง ฝันนั้นก็สามารถกลายเป็นจริงได้